แพทริเซียยืนล้างขวดนมให้ลูกสาว ชาวเน็ตสะดุดตา น้องเอลิเซียแฝดป๊าป๊า 1000% เป็นคุณพ่อป้ายแดงที่นอกจากจะเห่อลูกสาวคนแรกน้องเอลิเซียมากๆแล้ว ดูเหมือนว่าคุณพ่อป้ายแดงอย่างโน้ตวิเศษจะรักและเห่อคุณภรรยาไม่น้อยเหมือนกัน แฟนๆก็เลยได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของคู่โน้ตและแพทริเซียกับลูกสาวไปด้วยล่าสุดด้านโน้ตวิเศษได้ออกมาโพสต์คลิปขณะที่ภรรยาแพทริเซียกำลังยืนล้างขวดนมให้กับลูกสาวน้องเอลิเซียอยู่ งานนี้ชาวเน็ตก็แอบโฟกัสที่ก๊อกน้ำสีทองที่บ้าน ดูหรูหราอลังการสมฐานะสะใภ้หมื่นล้านจริงๆ และอีกหนึ่งจุดที่จะอดโฟกัสไม่ได้ ก็คือน้องเอลิเซียที่กำลังนอนอยู่ ชาวเน็ตบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่า ลูกสาวพ่อ 1000%
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ